สวัสดีครับตอนเช้า วันนี้ก็มาเจอสละอินโดดอกบานแล้วนะครับนี่ข้างหลังผมนี่ครับ ผมจะได้ทำการผสมเกสร รอชมนะครับ นี่นะครับ ดอกเริ่ม ดอกบานแล้วครับ บานแล้ว จะทำการตัดแต่งหนามออก แต่ง รอชมนะครับผม เราต้องแต่งหนามออกก่อนนะครับ แต่งหนามออก แล้วก็เอาก้านนี่ออก ระวังอย่าให้ดอกหักนะครับ พอออกเสร็จแล้วเราก็เอาหนามออก หนามเริ่มออกแล้ว แล้วก็จะมีกรรไกรอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัด หนามออก นี่จะเป็นกรรไกรที่ใช้เสาะเกล็ดปลานะครับ จะมีความแข็ง ถึงจะตัดหนามสละได้ ต้องแต่งออกให้หมดนะครับ ให้เยอะที่สุด เพื่อจะไม่ทิ่มมือของเรา แล้วก็เอากาบนี่ออก แล้วก็ตัดออก แต่งออกเรื่อยๆ ฟังนะ ผสมนี่ต้องผสม ควรจะผสมตอนเช้าๆนะครับ เวลามีความชื้นไม่มีความชื้น หรือไม่ก็ตอนเย็นๆเพราะผมเคยผสมตอนเย็นติดอยู่นะครับ เสร็จแล้ว ครับมาดูกัน นี่นะครับแต่งออกแล้ว ประมาณนี้ สองช่อ ครับเกสร มีขนไก่ ใช้ในการปัดผสมนะครับเกสร ในเกสรนี้ผมจะใส่ผงกันก็เรียกผงกันชื้นนะครับเป็นสารกันชื้นไม่ใช่ผงกันชื้นเป็นสารกันชื้นที่อยู่ในซองยาหรือว่า ซองขนมครับ บางยี่ห้อที่ให้มาเราก็เอามาใช้ กันความชื้นนะครับ เกสรนี้เคาะเอาจาก จะเป็นเกสรตัวผู้นะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ นี่ครับติดแล้วครับ ก็มาปัด แบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ติดแล้วนะครับประมาณนี้ติดแล้ว ประมาณนี้ครับลูบขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้น นี่ก็อันนี้ก็ปัดอย่างนี้นะครับนี่ก็ปัดอย่างนี้ นี่นะครับปัดนี้ ปัดขึ้นนี้ก็ได้ติดแล้วนะครับ นี่ครับติดแล้ว นี่ตรงนี้ครับ นี่เกสรเกาะอยู่นี่ นี่นะครับเกสรเกาะอยู่นี่ ตรงนี้คือ ตัวรับเกสรนะครับตัวนี้ จะเป็นเล็กๆสามขา ก็จะมีความชื้นอยู่ตรงนั้น เขาก็จะเกาะเกสรก็จะเกาะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะปัดขึ้นประมาณนี้นะครับปัดขึ้นประมาณนี้ ปัดขึ้นปัดขึ้นปัดขึ้นแล้วก็ปัดขึ้น อันนี้ก็ปัดขึ้น อันนี้ก็ปัดขึ้นแบบนี้นะครับ ปัดขึ้นแบบนี้ นี่ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ทำเป็นกลวย ถุงใส่ข้าวนะครับ หรือว่าถุงปุ๋ยก็ได้ครับ จะกันน้ำได้เพราะหน้าฝนเราต้องครอบ จะครอบไว้ประมาณนี้ ครอบไว้ แล้วอยู่มานี้นะครับ เสร็จแล้วครับผม ครับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็จะมีประมาณนี้ครับคือจะต้องมีมีดนะครับมีดนี่ มีด เอาไว้เกี่ยวน้ำ แล้วก็ขนไก่ หรือว่าเป็นพู่กันก็ได้นะครับเอาไว้ปัดเกสร แล้วกรรไกรแต่งกิ่ง นี่ แล้วก็นี่กรรไกร เสาะเกล็ดปลานะครับตอนนี้กรรไกร สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้ ตัวนี้จะมีความแข็งนะครับตัดหนามได้ นี่ครับก็จะมีเกสร ตัวผู้ นี่นะครับ ในเกสรก็จะใส่ผงกันชื้น เป็นซองกันชื้นนะครับไม่ใช่ผง ซองกันชื้นแล้วก็จะมีที่ฝาปิดก็จะใส่ทิชชู่ไว้ด้วย เวลาแช่ตู้เย็นฝาเขาเนี่ยครับจะเป็นไอน้ำ ถ้าเราไม่ใส่น้ำจะหยดลงไป ทำให้เป็นเชื้อราทำให้ขึ้นรามีความชื้นเป็นเชื้อรา ผมเลยเอา ทิชชู่มาใส่นี่ไว้ ซับน้ำแล้วก็ปิดฝาไว้แช่ตู้เย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ ต้นผาต้นสละก็ผสมเสร็จหมดแล้วเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นอีกช่อหนึ่งนะครับบานแล้วจะได้ทำการผสม เอาหนามออกก่อน หนามออก แต่งหนามออกแล้วก็ นี่จะเป็นแต่ง พวกหน่อ แต่งออกก่อน แต่งออกให้หมด ต่อไปเพื่อนตัดรอบ ก็เอากีบเอากาบออกเอากีบเลี้ยง กาบออก ออกให้ผสมง่ายๆ ไม่ออกผสมยาก อันนี้จะเป็นพวก เกสร ของเราที่เตรียมไว้ นี่นะครับนี่ก็ขนไก่ แล้วก็จุ่ม แล้วก็ปัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกสรใช้ได้เยอะนะครับเกสร ปัดให้ติด อันนี้ก็ติดแล้วครับ ติดแล้วแค่นี้แหละ หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วเกสรเราก็จะ เกาะเล็กๆสีเหลืองๆครับเกาะตาม สม อันนี้ดอกจะเริ่มดำแล้ว แต่ก็ติดนะครับ ยังผสมได้อยู่ ต่อไปก็จะ หาที่ครอบกันฝนนะครับ กันเพราะช่วงนี้ฝนตก นี่นะครับที่ เอาใบเขาทำนะครับทำแบบนี้ทำเป็นกลวยแบบนี้ นี่นะครับ ก็ครอบกันน้ำฝนไว้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ครอบเสร็จประมาณนี้นะครับถ้าครอบเสร็จแล้วดอกก็อยู่ประมาณนี้ ให้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยติดลูกนะครับเพิ่งผสมครั้งแรก ลักษณะต้น นะครับต้นไม่ใหญ่นะครับเนี่ยต้นเล็กๆประมาณ ถ้านับจากใบสุดก็ประมาณ100ประมาณ160 170ประมาณนี้นะครับ ความสูงนะ170เซนน่าจะได้อยู่ ต้นไม่ใหญ่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ